สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งเรื่องที่สำคัญที่เราจะไปพูดถึงกันในวันนี้ก็คือ กองทัพยูเครนนั้นมีผลงานการซุ่มโจมตีกองทัพรัสเซียในบริเวณพื้นที่ของเมืองบัคมุตได้ นอกจากนี้สถานการณ์การรบในพื้นที่ต่างๆจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าสถานการณ์ของยูเครนในปัจจุบันนี้พวกเขาจะไม่ค่อยดีนัก เนื่องจากว่าได้ขาดแคลนอาวุธหนักในหลายๆชนิด แต่ว่าวันนี้พวกเขาก็มีข่าวดี โดยสามารถซุ่มโจมตีและตีโต้ตอบกลับกองทัพรัสเซียในบริเวณพื้นที่ทางตอนใต้ของเมืองบัคมุตได้ นั่นก็คือแถวแถวหมู่บ้านครีชิปจาครับ การโจมตีดังกล่าวนั้นทำให้ยูเครนมีความคืบหน้า สามารถยึดดินแดนกลับคืนมาได้เล็กน้อยส่วนกองทัพรัสเซียนั้นก็พยายามที่จะบุกสวนออกมาบริเวณพื้นที่ของเคอร์มอฟ อีวานิฟกี้ แล้วก็ครีชชีฟจ้านะครับ แต่ว่าทางการของยูเครนก็ถือว่าทำได้ดีในสถานการณ์ที่พวกเขากำลังมีความกดดันอย่างหนักครับ ส่วนการรบกันบริเวณพื้นที่ของเมืองอาร์ดีอิฟกานั้นต้องบอกว่าสถานการณ์ค่อนข้างน่าห่วงนะครับ กองทัพรัสเซียมีเป้าหมายว่าจะแบ่งเมืองอาร์ดีอิฟกาออกเป็นสองส่วน โดยพยายามรุกมาจากทางด้านบนของเมือง แต่ว่าทางการของยูเครนในขณะนี้ พวกเขาก็พยายามที่จะส่งกำลังเข้าไปเป็นจำนวนมาก เพื่อที่จะยับยั้งการรุกของกองทัพรัสเซียให้ได้ครับหากว่ากองทัพยูเครนจำเป็นต้องถอนตัวออกจากเมืองนี้จริง พวกเขาก็มีความเสี่ยงสูง ที่จะถูกกองทัพรัสเซียซุ่มโจมตีด้วยปืนใหญ่สนาม เพราะว่าพื้นที่การถอนตัวนั้นเป็นทุ่งโล่ง หากว่าไม่มียานเกราะเข้ามารับ โอกาสที่ทหารของยูเครนจะเสียชีวิตเป็นจำนวนมากก็มีสูงเช่นกันครับ อย่างไรก็ตามการรบกันในพื้นที่ของเมืองอาร์ดีอิฟกาก็คงจะไม่ใช่งานง่ายของกองทัพรัสเซียมากนักเพราะว่าเมื่อวานนี้กองทัพของทางยูเครนก็สามารถทำลายรถถังของกองทัพรัสเซียในบริเวณพื้นที่การสู้รบทางตอนใต้ของเมืองนี้ครับ และถึงแม้ว่ากองทัพรัสเซียนั้นจะพยายามรุกกองทัพยูเครนในหลายๆทิศทาง แต่ว่าพวกเขาก็ยังคงเจอกับปัญหาเดิมๆนะครับ นั่นก็คือการส่งกำลังบำรุงไม่ค่อยที่จะมีประสิทธิภาพ ประกอบกับสภาวะอากาศที่เลวร้าย จึงทำให้ทหารรัสเซียนั้นมีความยากลำบากในการที่จะรักษาพื้นที่ที่ยึดเอามาได้ครับ ส่วนกองทัพยูเครนเอง พวกเขาก็พยายามที่จะต่อสู้กับกองทัพรัสเซียอย่างเต็มที่ ถึงแม้ว่าในตอนนี้พวกเขาจะขาดแคลนกระสุนปืนใหญ่ก็ตาม แต่ด้วยหัวใจของนักรบที่เกินร้อย กองทัพยูเครนนั้นก็ยังคงมุ่งมั่นรักษาตำแหน่งของตนเอาไว้ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีความเสี่ยงที่สูงมากที่จะถูกกองทัพรัสเซียปิดล้อมในภายหลัง แต่ว่าหน้าที่นั้นสำคัญกว่าสิ่งอื่นใดครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการรบกันในพื้นที่ของเคอร์ซอนกันบ้างนะครับวันนี้เราก็มีภาพที่น่าประทับใจโดยเรือเล็กของทางยูเครนนั้นพวกเขาได้ปฏิบัติภารกิจด้วยความกล้าหาญนะครับเรือเล็กลำนี้พยายามที่จะเข้าไปรับผู้บาดเจ็บซึ่งก็เป็นทหารของชาวยูเครนนะครับอย่างไรก็ตามการแล่นเรือของพวกเขานั้นก็ตกอยู่ในสายตาของกองทัพรัสเซียอยู่ตลอดเวลากองทัพรัสเซียนั้นพยายามที่จะระดมยิงปืนใหญ่เข้าใส่เรือลำดังกล่าวนะครับแต่ด้วยหัวใจนักรบของทหารยูเครนพวกเขาก็ไม่ยอมที่จะทิ้งเพื่อนนะครับซึ่งทหารกลุ่มนี้ก็พยายามที่จะนำพาเพื่อนของพวกเขาออกจากพื้นที่อันตรายนี้ให้ได้ถึงแม้ว่าพวกเขาจะต้องถูกกองทัพรัสเซียระดมยิงอย่างหนักจากอาวุธระยะไกลแต่ว่าพวกเขานั้นก็ไม่อาจทิ้งเพื่อนเอาไว้ข้างหลังได้กองทัพยูเครนนั้นได้อาศัยเรือเล็กลำนี้ขับหลบหลีกพาเพื่อนของพวกเขาออกมาจากพื้นที่การสู้รบและในท้ายที่สุดนั้นพวกเขาก็สามารถเอาชีวิตรอดออกมาได้ในที่สุดครับ ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้มันก็ทำให้แอดมินนั้นหวนคิดไปถึงการสู้รบกันในบริเวณพื้นที่ของเมืองมาริโอปอลในบริเวณพื้นที่ของโรงงานเหล็กอาซอฟสตาลในครั้งนั้นยูเครนมีความจำเป็นที่จะต้องรบแบบยื้อเวลาในเมืองนี้ให้ได้นานที่สุดเพื่อที่จะให้เมืองอื่นๆนั้นมีเวลาที่จะเตรียมตัวตั้งรับการโจมตีจากกองทัพรัสเซียนะครับในครั้งนั้นทางการของยูเครนได้ใช้ฮอจำนวนหลายลำบินฝ่าแนวป้องกันของข้าศึกเพื่อที่จะนำเสบียงและกระสุนต่างๆเอาไปให้กับทหารที่อยู่ในโรงงานเหล็กแห่งนั้นนอกจากนี้พวกเขาก็มีภารกิจที่จะนำคนเจ็บออกไปรักษายังนอกเมืองอีกด้วยครับการกระทำครั้งนั้นของนักรบยูเครนสามารถซื้อเวลาได้นานเลยทีเดียวทำให้เมืองอื่นๆของยูเครนนั้นมีเวลาที่จะเตรียมตัวตั้งรับกองทัพรัสเซียได้มากขึ้นนั่นเองครับและการกระทำในครั้งนี้ก็เช่นกันถือว่าเป็นวีรกรรมที่น่ายกย่องมากครับพวกเขานั้นสามารถรักษาชีวิตเพื่อนทหารเอาไว้ได้แม้ว่าพวกเขาจะต้องถูกระดมยิงอย่างหนักก็ตามถือว่าภารกิจในครั้งนี้เป็นภารกิจที่บ้าระห่ำเลยทีเดียวครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ทหารราบก็เสียชีวิตไป เก้าร้อยสามสิบ นาย รถถัง สิบสอง คัน ยานเกราะ สิบสี่ คัน รถขนส่งทางการทหาร สิบสาม คัน ปืนใหญ่สนาม สิบหก กระบอก โดรน ยี่สิบสอง ลำ ถือว่าวันนี้กองทัพยูเครนยังคงทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูข่าวอื่นที่มีความน่าสนใจกันต่อเลยนะครับซึ่งเมื่อวานนี้กองทัพรัสเซียได้เปิดฉากโจมตียูเครนด้วยโดรนในพื้นที่ของเมืองคาคีฟและเมืองทางตอนใต้ของยูเครนส่งผลให้มีพลเรือนบาดเจ็บอย่างน้อยหนึ่งคนและสร้างความเสียหายให้กับท่อส่งก๊าซและอาคารที่พักอาศัยของประชาชนและบริเวณท่าเรือของเมืองมิโคเลฟครับซึ่งกองทัพยูเครนนั้นระบุว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของพวกเขาสามารถทำลายโดรนซาเฮดของรัสเซียได้จำนวน สี่สิบ ลำจากทั้งสิ้น สี่สิบห้า ลำครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเราจะมาต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับ ซึ่งหน่วยข่าวกรองของยูเครนระบุว่ามีหลักฐานที่กองทัพรัสเซียได้ใช้บริการอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมสตาร์ลิงก์ของอีลอน มัสก์ทำการสู้รบในยูเครน ซึ่งพื้นที่การใช้งานนั้นก็อยู่ในสนามรบทางด้านทิศตะวันออกของยูเครนครับ ส่วนอีลอน มัสก์ได้ออกมาปฏิเสธในเรื่องนี้ว่าระบบดังกล่าวไม่ได้ถูกขายให้กับกองทัพรัสเซียไม่ว่าจะทั้งทางตรงหรือทางอ้อม โดยบล็อกเกอร์ทางการทหารยูเครนได้กล่าวว่ากองทัพรัสเซียได้ซื้อระบบดาวเทียมนี้มาจาก ยู เอ อี นอกจากนี้ยังมีข้อความเพิ่มเติมจากบล็อกเกอร์ชาวรัสเซีย ซึ่งได้เขียนเอาไว้ว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตของชาวยูเครนในสนามรบนั้นความเร็วเริ่มที่จะต่ำลงจนทำให้นักรบของยูเครนไม่สามารถนำโดรนขนาดใหญ่ขึ้นบินได้ ส่วนนักรบของพวกเขานั้นเริ่มได้ใช้งานเครือข่ายอินเทอร์เน็ตของอีลอน มัสก์และในตอนนี้มันก็ได้กระจายไปเกือบจะทุกแนวรบแล้ว ซึ่งเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราคงต้องติดตามกันต่อไปว่าใครพูดจริงไม่จริงนะครับ แต่ถ้าหากว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ก็จะทำให้กองทัพรัสเซียมีความได้เปรียบเหนือกองทัพยูเครนมาก เพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตในสนามรบนั้นมันมีความสำคัญมากจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ในการติดต่อสื่อสาร การระบุพิกัด หรือแม้กระทั่งการบังคับอาวุธแต่ละชนิดครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ